ค่ำคืนนั้นกรุงเทพเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ แต่ในห้องสวีทหรูบรรยากาศกลับเย็นเยียบ เจ้าสาวใหม่ชื่อเมษายืนตัวแข็งมองเงาตัวเองในกระจกบานใหญ่ ชุดแต่งงานสีขาวยังคงห้อยอยู่บนราวเสื้อผ้ากลิ่นดอกลิลลี่จางๆลอยวนในอากาศ เสียงแตรรถจากถนนข้างล่างดังสลับกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธอ เจ้าบ่าวชื่อกวินนั่งอยู่ปลายเตียงดวงตาคมกริบจับจ้องมาที่ภรรยาใหม่ ในห้องมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่พ่นลมเย็นอย่างต่อเนื่อง เมษายิ้มฝืนพยายามเดินเข้าหาแต่ฝีเท้ากลับสั่นไม่มั่นคง กวินยกแก้ววิสกี้ขึ้นจิบสายตาไม่ละไปจากร่างตรงหน้า บรรยากาศควรเต็มไปด้วยความรักแต่กลับอบอวลด้วยความกดดันอันน่าหวาดหวั่น เมษารู้ว่าความลับในอดีตของเธอไม่อาจปกปิดได้ตลอดไป กวินเริ่มเอ่ยถามเสียงเรียบแต่เย็นเฉียบเหมือนคมมีด เขาต้องการความจริงเรื่องที่เธอพยายามซ่อนอย่างแนบเนียน เมษาสะดุ้งมือสั่นเมื่อได้ยินคำถามที่กดทับเหมือนหินหนัก เธอพยายามเบี่ยงประเด็นด้วยรอยยิ้มแต่กวินไม่ยอมปล่อย แววตาของเขาแข็งกระด้างแฝงความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรง เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอกชัดเจนในความเงียบอึดอัด เมษารู้ว่าเขาเริ่มสงสัยว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาคิดว่าเป็น บรรยากาศโรแมนติกกลับกลายเป็นเหมือนห้องสอบสวนที่น่าขนลุก เธอหายใจติดขัดเหมือนอากาศในห้องกำลังถูกดูดออกไป ริมฝีปากของกวินขยับช้าๆพร้อมคำพูดที่เย็นเฉียบ เขาถามว่าเธอเคยมีใครมาก่อนหน้าเขาหรือไม่ เมษาหลบสายตาน้ำตาเริ่มเอ่อคลอที่ขอบตา เธอรู้ดีว่าความจริงจะทำลายความไว้วางใจทั้งหมดที่สร้างมา เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่มยาวเหมือนเสียงคำเตือนที่กดดันหัวใจ กวินวางแก้วแรงจนกระจกแทบแตกเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เขาเริ่มเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวทำให้เธอถอยหลังหนี แสงไฟสีส้มจากโคมบนหัวเตียงส่องเงายาวบนพื้นพรม เงาของกวินทอดยาวคล้ายสัตว์ร้ายกำลังตะครุบเหยื่อ เมษาพยายามอธิบายว่าอดีตไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว แต่กวินกลับหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชา เขาบอกว่าแต่งงานไม่ใช่เรื่องอดีตแต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี คำพูดนั้นบาดลึกเหมือนใบมีดกรีดผ่านหัวใจเมษา เธอรู้สึกตัวสั่นเหมือนกำลังถูกต้อนจนมุม ข้างนอกหน้าต่างเสียงฝนเริ่มตกกระทบกระจกดังปอแปะ กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาผสมกับกลิ่นแอลกอฮอล์ในห้อง เมษายืนกำมือแน่น พยายามหาทางรอดจากคำถามซ้ำๆ แต่ทุกคำตอบของเธอถูกกวินตัดทิ้งด้วยสายตาเย็นชา เสียงฝีเท้าของเขาหนักแน่นยิ่งทำให้เธอรู้สึกถูกคุมขัง เธอหวังว่าเขาจะใจเย็นลงแต่กลับตรงกันข้าม กวินเริ่มตะคอกเสียงดังสะท้อนก้องทำให้ร่างเธอสั่นสะท้าน เมษายืนไม่ไหวต้องทรุด นั่งลงบนขอบเตียงด้วยความหวาดกลัว แหวนแต่งงานบนมือเธอส่องแสงแวววาวเหมือนเครื่องพันธนาการ เธอร้องขอให้กวินเชื่อว่าความรักของเธอจริงใจ แต่สายตาของเขากลับแข็งกระด้างไร้ความอ่อนโยน เสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวกับสะท้อนความตึงเครียดในห้อง เมษาก้มหน้าร้องไห้สะอื้นเสียงเบาเหมือนเด็กหลงทาง กวินยืนเหนือร่างเธอเหมือนผู้พิพากษารอคำรับสารภาพ ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เมษาสั่นเทาก่อนจะหลุดคำพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ เธอยอมรับว่าเธอไม่ได้บริสุทธิ์ดังที่เขาคิด คำพูดนั้นตกลงกลางห้องเหมือนระเบิดที่ทำลายทุกสิ่ง แววตาของกวินเปลี่ยนทันที จากสงสัยกลายเป็นโกรธเกรี้ยว เสียงหายใจของเขาหนักหน่วงคล้ายสัตว์บาดเจ็บกำลังคำราม เมษารู้ทันทีว่าการสารภาพนี้อาจนำไปสู่หายนะ เธออยากจะลุกหนีแต่ขาไม่ขยับเหมือนถูกตรึงไว้ แสงฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นสีหน้าของกวินที่น่าสะพรึง เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดที่ข้อมือเด่นชัด บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยพลังอันตรายที่พร้อมปะทุ เมษากลืนน้ำลายฝืดคอพยายามร้องขอความเมตตา แต่คำพูดของเธอกลับไร้ค่าในหูของกวิน เขาเดินออกไปที่โต๊ะหยิบขวดวิสกี้ฟาดลงพื้นแตกละเอียด เศษแก้วกระจายเต็มพรมเหมือนประกาศการแตกสลายของความรัก เสียงฝนด้านนอกยิ่งหนักเหมือนกลบเสียงร้องไห้ของเธอ กวินยืนนิ่งดวงตาแดงก่ำจ้องเมษาราวกับไม่เหลือความรักอีกต่อไป ในห้องสวีทที่ควรเต็มไปด้วยความสุขกลับแปรเปลี่ยนเป็นเวทีแห่งความหวาดกลัว ทุกวินาทีที่ผ่านไปรู้สึกยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์ เมษารู้ว่าคืนนี้จะไม่เหมือนคืนใดในชีวิตของเธอ เสียงฝนยังคงกระหน่ำใส่กระจกหน้าต่างอย่างไม่หยุดราวกับคำสาป เมษานั่งตัวสั่นอยู่บนขอบเตียงสายตาพร่ามัวจากน้ำตา กวินยืนนิ่งเงียบสีหน้าแข็งกร้าวเหมือนรูปปั้นที่ไร้ชีวิต บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความมืดมิดและกลิ่นแอลกอฮอล์แรงฉุน เศษแก้วแตกกระจายสะท้อนแสงไฟระยิบระยับคล้ายคมมีดเล็กนับร้อย เสียงเครื่องปรับอากาศหมุนบนดังแผ่วเบาแต่เพิ่มความอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เมษาพยายามลุกขึ้นแต่ฝ่าเท้าแทบถูกบาดด้วยเศษแก้วแหลมคม กวินก้าวเข้ามาอยู่ตรงหน้าเธอพร้อมลมหายใจหอบแรง เขาถามเสียงต่ำว่าทำไมถึงปกปิดเรื่องนี้จากเขา เมษาตัวสั่นพยายามอธิบายว่ารักครั้งเก่าไม่เกี่ยวกับปัจจุบัน คำพูดนั้นยิ่งเหมือนเชื้อเพลิงจุดไฟโกรธในดวงตาของกวิน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นกลางเมืองเหมือนตอกย้ำความโกรธเกรี้ยวในห้องสวีท กวินหันหลังไปหยิบโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะข้างเตียง เขาเลื่อนหน้าจอเปิดแอปพลิเคชันที่แสดงข้อความเก่าๆของเมษา เธอหน้าซีดทันทีเมื่อเห็นข้อความรักที่เธอเคยส่งให้ชายอีกคน กวินยื่นโทรศัพท์ตรงหน้าเธอพร้อมคำถามที่กรีดลึกลงหัวใจ เขาถามว่าชายคนนั้นคือใครและตอนนี้อยู่ที่ไหน เมษาสูดหายใจแรงน้ำเสียงสั่นเครือพยายามปฏิเสธอย่างสิ้นหวัง แต่ดวงตาของเธอที่สั่นไหวกลับเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ กวินหัวเราะเสียงต่ำเหมือนคนเสียสติทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้น เขาเอ่ยว่าไม่เคยถูกหักหลังแบบนี้มาก่อนในชีวิต เมษาเริ่มถอยหลังไปจนติดหัวเตียงไร้ทางหนีอีกต่อไป ไฟในห้องกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ เสียงรองเท้ากวินบดกับเศษแก้วดังกรอบแกรบอย่างน่าหวาดเสียว เขาบอกว่าแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องรักแต่คือการลงทุน คำพูดนั้นทำให้เมษาช็อกเหมือนถูกตบหน้ากลางห้อง เธอเพิ่งรู้ว่าชีวิตคู่ของเธออาจถูกมองเป็นเพียงข้อตกลง เสียงฝนด้านนอกหนักขึ้นจนกระจกสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง กลิ่นควันบุหรี่จากระเบียงลอยเข้ามาผสมกับกลิ่นเหล้าเก่า เมษาพยายามพูดเสียงเบาว่าเธอยังรักเขาจริงๆ แต่กวินกลับยกมือขึ้นห้ามไม่ให้เธอพูดต่อ ในดวงตาเขามีประกายบางอย่างคล้ายความคิดอันตรายซ่อนอยู่ เขาเดินไปเปิดตู้เซฟเล็กที่ซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า เสียงคลิกของรหัสหมุนก้องกังวานชวนขนลุก เมษามองอย่างหวาดกลัวไม่รู้ว่าเขาจะหยิบอะไรออกมา ภายในเซฟมีแฟ้มเอกสารหนาและกล่องเล็กสีดำ กวินหยิบแฟ้มออกมาแล้วโยนลงบนเตียงตรงหน้าเธอ เอกสารข้างในเต็มไปด้วยสัญญาและข้อมูลส่วนตัวของเมษา เธอเปิดอ่านมือสั่นรู้ทันทีว่าเขาสืบทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตเธอ ตั้งแต่ที่อยู่เก่าเบอร์โทรศัพท์จนถึงประวัติการทำงานทั้งหมด น้ำเสียงกวินเย็นชาบอกว่าเขารู้ว่าเธอโกหกตั้งแต่แรก เมษาตกใจเมื่อเห็นภาพถ่ายของเธอกับชายอีกคนถูกซ่อนในแฟ้ม ภาพเหล่านั้นถ่ายในมุมที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีใครเฝ้าตาม กลิ่นเหงื่อเย็นๆของความกลัวเริ่มอบอวลรอบตัวเธอ เธอถามเสียงเบาว่าเขาสืบเรื่องนี้มานานแค่ไหน กวินตอบสั้นๆว่าเขารู้นานแล้วแต่รอวันเธอยอมรับเอง คำตอบนั้นทำให้เลือดในกายเมษาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกให้ตกอยู่ในกับดักตั้งแต่ต้น เสียงฟ้าร้องก้องอีกครั้งเหมือนเสียงหัวเราะของชะตากรรม กวินหันไปหยิบกล่องสีดำออกจากเซฟด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เขาเปิดฝาเผยให้เห็นมีดพกขนาดเล็กเงาวับในแสงไฟ เมษาตกใจสุดขีดรีบร้องขอให้เขาวางมันลง แต่แววตาของกวินเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่งและแค้นลึก เขาบอกว่าไม่มีใครควรแตะต้องสิ่งที่เป็นของเขา เมษาพยายามลุกหนีแต่ถูกกวินจับแขนดึงแรงจนเจ็บ เสียงเนื้อกระแทกกับขอบเตียงดังตุบสะท้อนในความเงียบ น้ำตาไหลพรากลงแก้มของเธอขณะที่ร้องอ้อนวอนเสียงสั่น กวินเงียบไม่ตอบเพียงแต่มองเธอด้วยสายตาแหลมคม เหมือนนักล่าที่กำลังตัดสินชะตาเหยื่อที่จนมุม เสียงฝนและฟ้าคะนองยังคงดังต่อเนื่องเหมือนบทเพลงมรณะ ไฟในห้องกระพริบอีกครั้งทำให้เงาของทั้งคู่ทาบบนผนัง เงานั้นดูบิดเบี้ยวเหมือนปีศาจกำลังกลืนกินมนุษย์ เมษากัดริมฝีปากพยายามกลั้นเสียงสะอื้นที่ดังออกมา เธอรู้ดีว่าทุกคำพูดต่อจากนี้อาจหมายถึงชีวิตของเธอ กวินยกมีดขึ้นช้าๆแสงคมวาวสะท้อนเข้าตาเมษาจนพร่า ในวินาทีนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างกระทันหัน ทั้งคู่ชะงักหันไปมองทางเข้าห้องด้วยความตกใจ เสียงเคาะดังต่อเนื่องหนักแน่นเหมือนใครบางคนกำลังเร่งเร้า กวินขมวดคิ้วแน่นเก็บมีดไว้หลังตู้เสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว เขาหันกลับมามองเมษาแล้วทำสัญญาณให้เงียบเสียง หัวใจเมษาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เสียงฝนด้านนอกยังคงถาโถมไม่หยุดเหมือนบังเสียงเคาะประตูบางส่วน กวินเดินไปใกล้ประตูช้าๆก่อนจะถามว่าใครอยู่ข้างนอก ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงเคาะที่ดังขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศในห้องตึงเครียดยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เมษากำมือแน่นมองสามีอย่างหวาดระแวงและสับสน เธอเริ่มสงสัยว่าใครกำลังตามพวกเขามาที่โรงแรมแห่งนี้ แววตาของกวินฉายแววสับสนชั่วขณะก่อนจะเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยว เขาตะโกนถามเสียงดังว่าใครกล้ามาที่นี่ในคืนนี้ แต่ประตูกลับเงียบสนิทไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบงันกดดัน เมษาเริ่มรู้สึกว่าคืนนี้กำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เสียงเคาะประตูยังดังต่อเนื่องเหมือนค้อนทุบโลงศพกลางความมืด กวินหยุดนิ่งหน้าประตูห้องน้ำเสียงหายใจทีเหมือนสัตว์ติดกับดัก เมษานั่งกอดเข่าบนเตียงน้ำตาเปื้อนแก้มไม่หยุดไหล บรรยากาศในห้องสวีทแน่นขนาดด้วยความเงียบอันน่าหวาดหวั่น เสียงฝนกระแทกกระจกยังคงดังแข่งกับเสียงหัวใจของทั้งคู่ กวินค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเสียงเคาะก็หยุดลงอย่างกระทันหันจนน่าขนลุก เงียบสงัดเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจพร้อมกันในวินาทีนั้น เมษาสบตากับกวินแววตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เธอพยายามเอ่ยถามว่าใครกันที่อยู่ข้างนอก กวินไม่ตอบเพียงแต่มองไปที่ประตูด้วยสายตาระแวง เขาเปิดประตูออกช้าๆเสียงบานพับดังเอียดหน้าขนหัวลุก โถงทางเดินด้านนอกมืดสลัวมีเพียงแสงไฟสีเหลืองจางๆ พรมแดงเปียกน้ำฝนจากรองเท้าคนที่ผ่านไปไม่นาน แต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่เงาเดียว เสียงฝนจากระเบียงยิ่งดังชัดเจนทำให้บรรยากาศเย็นเยือก กวินหันกลับมามองเมษาราวกับกล่าวหาว่าเธอรู้เรื่องนี้ เธอส่ายหน้าร้องบอกว่าเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กวินปิดประตูแรงเสียงดังสนั่นจนห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เขาเดินตรงไปหาเมษาใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและบ้าคลั่ง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเสียงโทรศัพท์ห้องก็ดังขึ้น เสียงกริ้งยาวๆแหลมคมกรีดผ่านความเงียบจนร่างทั้งคู่สะดุ้ง เมษามองโทรศัพท์บนโต๊ะหัวเตียงอย่างหวาดระแวง กวินเดินไปยกหูขึ้นเสียงลมหายใจหนักดังลอดสายออกมา ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงอื่นนอกจากลมหายใจแผ่วเบา เขาตะโกนถามว่าใครแต่ปลายสายยังคงเงียบสนิท แล้วทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังลอดออกมาอย่างเย็นเยียบ เสียงนั้นเหมือนชายคนหนึ่งที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขา กวินกดวางสายทันทีใบหน้าเคร่งเครียดเต็มไปด้วยความโกรธ เมษาถอยหลังหนีไปชิดมุมห้องหัวใจเต้นแรงแทบขาด เธอเริ่มสงสัยว่ามีใครบางคนเฝ้าตามพวกเขามาตั้งแต่แรก เสียงลมแรงจากนอกหน้าต่างพัดม่านปลิวไหววูบวาบ เงามืดบนผนังห้องยิ่งทำให้ทุกอย่างดูผิดปกติ กวินเดินไปปิดม่านแรงจนเสียงรางเหล็กครูดดังสนั่น เขาหันกลับมาบอกเมษาว่ามีใครบางคนเล่นเกมกับพวกเขา คำพูดนั้นยิ่งทำให้เธอหวาดหวั่นเหมือนถูกตามล่า ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับวูบเหลือเพียงความมืดสนิท เสียงฝนและฟ้าผ่าดังสนั่นก้องกังวานไปทั่วทั้งโรงแรม เมษากรีดร้องเสียงดังเมื่อสัมผัสได้ถึงบางสิ่งเคลื่อนไหวใกล้ๆ กวินรีบวิ่งไปเปิดไฟฉุกเฉินแต่แสงกลับสว่างเพียงสลัว ในแสงสีแดงอ่อนทั้งคู่เห็นเงาคนยืนที่ปลายเตียง ร่างนั้นยืนนิ่งไม่ไหวติงแต่ชัดเจนว่าไม่ใช่ใครในห้อง เมษาตกใจจนแทบขาดใจร้องกรีดเสียงแหลมก้องสะท้อน กวินคว้ามีดจากหลังตู้เสื้อผ้าเดินตรงไปหาผู้บุกรุก แต่เมื่อไฟฉุกเฉินกระพริบอีกครั้งร่างนั้นกลับหายไปทันที เหลือเพียงกลิ่นควันบุหรี่ลอยคละคลุ้งในห้องอย่างน่าประหลาด เมษาตัวสั่นถามกวินว่านั่นคือใครกันแน่ กวินกัดฟันกรอดบอกว่าต้องเป็นผู้ชายที่เธอเคยคบ คำกล่าวหานั้นทำให้เมษาร้องไห้สะอื้นปฏิเสธอย่างสิ้นหวัง แต่กวินไม่เชื่อเขาเดินเข้ามาพร้อมมีดในมือ เสียงพายุข้างนอกดังโหมแรงราวกับกำลังเร่งเร้าโศกนาฏกรรม เมษาวิ่งหนีไปที่ประตูแต่ลูกบิดถูกล็อกแน่น เธอพยายามหมุนแรงจนเสียงเหล็กเสียดังเอียดก้อง กวินตามมาติดๆใบหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เธอหันกลับมาพร้อมเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นขอชีวิต แต่เขายกมีดขึ้นสูงเหมือนพร้อมจะฟันลงมา ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของเมษาก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้ากล้องชัดท่ามกลางความเงียบอันน่าหวาดกลัว ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้ทั้งคู่ชะงักทันที เป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งที่กวินไม่เคยลืม ชื่อที่เขาเห็นในข้อความเก่าที่เธอเคยส่ง ดวงตาของกวินเต็มไปด้วยความโกรธจนแทบระเบิดออกมา เมษารีบคว้าโทรศัพท์มือสั่นกดรับสายทันที เสียงปลายสายเป็นผู้ชายที่เธอรู้จักอย่างแน่นอน เขาบอกว่าเขาอยู่ข้างนอกห้อง และรู้ความจริงทั้งหมด เมษาหน้าซีดหันมามองกวินที่กำมีดแน่นกว่าเดิม ในห้องสวีทที่แสงไฟสลัวกระพริบทุกวินาที เหมือนนับถอยหลัง ความลับดำมืดกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าสามีผู้บ้าคลั่ง เสียงฝนที่ถาโถมไม่หยุดดังเหมือนเสียงกลองศึกแห่งความตาย เมษารู้ว่าทุกคำพูดจากสายนี้อาจเป็นชนวนหายนะ เธอหลับตาลงน้ำตาไหลพรากเตรียมเผชิญชะตากรรมอันเลวร้าย ในวินาทีนั้นเสียงปลายสายหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นอีกครั้ง เขาประกาศชัดว่าคืนนี้จะไม่มีใครออกจากห้องนี้ไปได้ เสียงปลายสายยังคงหัวเราะเย็นเยียบเหมือนเสียงจากนรกมืด กวินกำมีดแน่นจนข้อนิ้วขาวซีดเส้นเลือดปูดขึ้นชัด เมษายืนตัวสั่นโทรศัพท์ในมือเกือบหล่นเพราะแรงสั่นสะท้าน ฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำไม่หยุดเหมือนกลองศึกเรียกความตาย เสียงผู้ชายปลายสายเอ่ยชื่อกวินด้วยน้ำเสียงกดต่ำ เขาบอกว่าความลับที่กวินซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย กวินหันขวับสบตาภรรยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยโทสะ เมษามองเห็นประกายความกลัววูบหนึ่งในดวงตาสามี เธอรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การหึงหวงธรรมดา เสียงประตูห้องถูกเขย่าแรงเหมือนใครบางคนพยายามบุกเข้ามา กวินรีบวิ่งไปผลักประตูปิดแน่นในขณะที่ตะโกนด่า เสียงเคาะดังหนักหน่วงกว่าเดิมจนบานประตูสั่นสะเทือน เมษาร้องไห้สะอึกสะอื้นถามว่าใครกันแน่ที่อยู่นอกห้อง กวินไม่ตอบเพียงแต่หันกลับมาจ้องเธอเหมือนเหยื่อที่ถูกต้อน เสียงปลายสายพูดอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนจนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขาบอกว่าเมษาแต่งงานกับฆาตกรที่ฆ่าแฟนเก่าของเธอ หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะขาอ่อนจนทรุดนั่งลงกับพื้น ภาพความทรงจำเก่าๆแล่นวาบในหัวเหมือนฟิล์มเก่าถูกฉายซ้ำ ชายที่เธอเคยรักตายอย่างปริศนาเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีใครรู้สาเหตุแน่ชัดตำรวจสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เสียงชายปริศนาย้ำชัดว่าไม่ใช่อุบัติเหตุเลย เขาบอกว่ากวินคือฆาตกรนั้น และเมษาคือเหยื่อรายต่อไป กวินคำรามเสียงต่ำเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกเปิดโปงความลับ เขาขว้างโทรศัพท์ลงพื้นแต่กระจายเสียงดังสนั่น เมษามองสามีอย่างสิ้นหวังความจริงเริ่มชัดเจนในวินาทีนั้น คนที่เธอไว้ใจกลับคือคนเดียวกับที่พรากรักแรกไป กวินก้าวเข้าหาเธอทีละก้าวสายตาเต็มไปด้วยความวิปลาส แสงไฟฉุกเฉินสีแดงกระพริบเหมือนเตือนถึงความตายที่ใกล้เข้ามา เงาของเขายาวเหยียดทาบทับร่างเธอเหมือนนักล่าทับซ้อนเหยื่อ เมษาสั่นเทาเอ่ยถามเสียงแผ่วว่าทำไมถึงฆ่าเขา กวินหัวเราะเสียงต่ำตอบว่าความรักไม่ใช่เหตุผลแต่มันคือการครอบครอง เขาบอกว่าถ้าใครได้สิ่งที่เขาต้องการคนนั้นต้องตาย เมษากรีดร้องเสียงหลงพยายามวิ่งหนีไปที่ระเบียงห้อง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นแสงวาบส่องให้เห็นน้ำฝนไหลพรั่งพรู กวินวิ่งตามมาติดๆมีดในมือแวววาวน่าขนลุก เมษาพยายามเปิดประตูระเบียงแต่กลอนแข็งขัดขืนไม่ยอมขยับ เธอหันหลังกลับทันทีเมื่อเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กวินยกมีดขึ้นสูงพร้อมคำรามว่าไม่มีวันให้เธอหนี ทันใดนั้นประตูห้องถูกพังออกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ชายปริศนาจากปลายสายบุกเข้ามาพร้อมร่างเปียกฝนทั้งตัว เขาตะโกนเรียกชื่อเมษาเสียงสั่นด้วยความโกรธและรีบร้อน กวินหันไปมองตาแข็งเหมือนเจอปีศาจจากอดีต ชายคนนั้นคือพี่ชายแท้ๆของแฟนเก่าเมษาที่ถูกฆ่า แววตาเขาเต็มไปด้วยความแค้นสะสมมาหลายปี บรรยากาศในห้องระอุด้วยความเกลียดชังของชายสองคน เมษายืนตัวสั่นกลางฉากเหมือนหุ่นเชิดที่ไร้ทางเลือก กวินแสแย่ยิ้มยกมีดขึ้นเหมือนท้าทายต่อสายตาคู่แข่ง เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังแข่งกับเสียงฝนด้านนอก พี่ชายแฟนเก่าเมษาหยิบปืนพกขึ้นเล็งตรงไปที่กวิน ดวงตาเขาแดงก่ำพูดว่าคืนนี้ต้องชดใช้หนี้เลือด กวินหัวเราะเย้ยหยันก้าวเข้าหาไม่สนแม้เงาของกระบอกปืน เมษากรีดร้องห้ามทั้งสองแต่เสียงเธอถูกกลบด้วยฟ้าร้อง ชั่วพริบตาต่อมามีเสียงปืนดังสนั่นสะท้อนทั้งห้อง กลิ่นดินปืนคละคลุ้งทันทีเหมือนม่านควันแห่งหายนะ ร่างหนึ่งล้มลงบนพื้นเลือดแดงไหลนองพรมหรู เมษาเบิกตากว้างกรีดร้องเสียงแหลมจนแทบขาดใจ แต่เมื่อเธอหันไปมองสิ่งที่เห็นกลับทำให้หัวใจหยุดเต้น ไม่ใช่กวินที่ล้มลงแต่เป็นชายที่บุกเข้ามาช่วยเธอ เลือดสีเข้มค่อยๆซึมเปื้อนเสื้อขาวที่ชุ่มฝนของเขา กวินยืนนิ่งใบหน้ายิ้มเหี้ยมมีควันบางๆจากมือที่ถือปืน เขาแย่งปืนมาจังหวะเสี้ยววินาทีแล้ว ยิงสวนออกไป เมษาทรุดลงร้องไห้กรีดเสียงขอชีวิตอย่างสิ้นหวัง กวินก้าวเข้ามาใกล้เธอใบหน้ามีแต่ความบ้าคลั่ง เขาก้มลงกระซิบข้างหูว่าเธอคือเจ้าสาวที่เลือกผิดคน เสียงหัวเราะบ้าคลั่งของเขาก้องสะท้อนในห้องสวีทหรู ฝนภายนอกยังตกหนักราวกับจะลบล้างเลือดที่หลั่งริน แต่ความจริงกลับถูกซ่อนลึกลงในความมืดมิดของคืนโหด และเมษารู้ทันทีว่าเธอคือเหยื่อรายที่สองของฆาตกรรายเดียวกัน